สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็กลับพบกับรายการโน้ตบุ๊กทุกวันกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ AdminPong ที่วันนี้นะครับอยากจะมาชวนพูดชวนคุยแนะนำเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆที่มีความน่าซื้อหรือว่ามีความน่าสนใจ ก็จะสลับสับเปลี่ยนไปไปมาๆระหว่างโน้ตบุ๊กหลากหลายแบรนด์หลากหลายรุ่น แล้วก็หลากหลายช่วงราคานะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็น MSI Pulse 16 AI ซึ่งถือว่าเป็นสเปคใหม่ที่ถือว่า น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ กับ Intel Core Ultra 9 185H การ์ดจอเป็น NVIDIA GeForce RTX 4060 เบอร์แรงยอดนิยม จอนะครับเป็น Sizing 16 นิ้ว Quad HD Plus 240 Hz P3 100% ราคา 64,990 บาท ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก Gaming อีกหนึ่งรุ่นจากทาง MSI ที่เป็นสเปค Intel Core Ultra นะครับ กับฟีเจอร์ แล้วก็ตัวหน้าจอที่โดดเด่น เอาไปเล่นเกมก็ดีนะครับทำงานก็ได้ แล้วก็เป็น form factor ใหม่ ดีไซน์แบบใหม่อีกด้วย ระหว่างนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ แล้วก็ชวนพูดชวนคุยกันเหมือนเดิมนะครับ MSI เองเนี่ยเขาก็มี ซีรีส์นะครับ ในส่วนของตัว Gaming Notebook เนี่ยเยอะมากๆเลย ไล่เรียงมาตั้งแต่ Thin Cyborg Katana นะครับ Pulse Sword Crosshair Vector Raider Titan แล้วก็แต่ละซีรีส์เนี่ยก็จะมีรุ่นย่อยอีกพอสมควรนะครับ แต่บางทีก็จะมีแค่แบบอย่างเรื่องรุ่นนี้แล้วกันเนาะ Pulse เนี่ยก็จะมี เพียงรุ่นเดียว ในวันนี้นะ แต่ก็ถือว่าเป็นสเปคที่แรงลงตัวแล้วก็สมราคานะครับ ดีไซน์ก็โดดเด่นแตกต่างจากโน้ตบุ๊ก gaming รุ่นปกติของทาง MSI เขา เน้นความโฉบเฉี่ยวนะครับ ทันสมัยแล้วก็แตกต่างสำคัญเลย ตัวนี้เป็น Intel Core Ultra นะครับ มี NPU ภายใน Neural Processing Unit ทำให้ช่วยเลยเรื่องของการประมวลผลด้าน AI โดยเฉพาะ เดี๋ยวตัวสเปค แบบ ละเอียดเนี่ย ผมว่าเรามาดูก่อนดีกว่าเนาะจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ Intel Core Ultra 9 185H นะครับ 16 Core 22 Thread มี P Core มี E Core มี LPE Core ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 5.1 GHz ก็ถือว่าเป็นการ์ดจอเบอร์ใหม่ ที่รองรับงาน AI ณ ตอนนี้ของทาง Intel เขานะครับ การ์ดจอผมขออภัยผมพิมพ์ผิดนะครับ เป็น Intel Arc Graphics นะครับ การ์ดจอแยกเนี่ยเป็น RTX 4060 แล้วก็ตัว RAM นะครับ ขนาด 16 GB DDR5 นะครับ บัส 5,600 และสามารถอัปเกรดนะครับได้ถึง 96 GB สูงมากๆเลยในการอัปเกรดนะครับ หมายความว่าเราสามารถใส่ RAM 48 GB เนี่ย2ตัวได้ Storage นะครับเป็น SSD Gen 4 1 TB หน้าจอ 16 นิ้ว บอกไปแล้วว่าหน้าจอค่อนข้างเทพเลย เป็น Panel IPS ที่ดีสุดแล้วนะณตอนนี้นะครับ Windows 11 Home นะครับ ได้ Office แท้มาด้วย Word Excel PowerPoint แล้วก็ประกันเนี่ยเป็นแบบ 2 ปีนะครับ 1 ปีแรกประกัน Global 1 ปีหลังเนี่ยเฉพาะประเทศไทย ราคา64,000นะครับ ก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อ ฟีเจอร์อื่นๆนะครับ แน่นอนนะครับ CPU ไปแล้ว การ์ดจอไปแล้ว แล้วก็ตัว CPU เนี่ยก็มีการเรียกว่าอัดไฟได้สูงด้วย โดยมีค่า TGP นะครับ ตามสเปคเนี่ยอยู่ที่ 140 วัตต์นะครับ 140 วัตต์ Cooler Boost 5 Heat Pipe จัดเต็มนะครับ เป่าลมร้อนออก 6 ทิศทางพัดลม 2 ตัวขนาดใหญ่ แล้วก็มีพลัง AI จากตัว MSI AI Engine อีกด้วย ที่เรียกว่าดึงความสามารถของตัว NPU ออกมาอีกนะครับ เดี๋ยวตัววิดีโอค่อยว่ากัน NPU นะบอกไปแล้วว่ามี P core E core แล้วก็ LPE core นะครับ มีตัวเรียกว่าโน้ตบุ๊กยุคใหม่นะตอนนี้ก็ควรจะมี NPU เนาะสำหรับคนที่ต้องการใช้งาน AI นะครับ แต่ถ้าไม่มีถามว่าเป็นไรไหม จริงๆอยู่ที่คนมากกว่า แต่ถ้าถามผมแบบตอบกลางๆนะครับ มีไว้ก็ดีกว่าไม่มี การ์ดจอนะครับ RTX 40 Series ไม่ต้องคุยเยอะของดีที่สุดแล้วนะตอนนี้ ก็ใช้พลัง AI ในการ enhance frame rate นะครับ เพิ่มความคมชัด แล้วก็แสงและเงาที่สมจริง แล้วก็ตัวเครื่องเองก็เล็กลงบางลงนะครับ มีตัว MSI ตัวปรับแต่งอัตโนมัติตัวโหมดนะครับ รู้ว่าเราเล่นเกมเราทำงานเราใช้งานปกติทั่วไปอะไรเงี้ย แล้วก็มีตัว AI Assist นะครับ ที่จะ gen AI ออกมาได้ด้วยการ prompt เข้าไปนะครับด้วยพิมพ์คำสั่งหรือว่าใช้ภาพก็ได้ ผมไม่โหลด ขออภัยนะครับ เน็ตช้าเนาะ ระบบ cooling ก็แล้วกันนะครับพัดลม 2 ตัวที่ไป 5 เส้นนะครับ หน้าจอก็เป็น 16:10 Golden Ratio นะครับ อ้ออย่างสำคัญเลยตัวคีย์บอร์ด ผม refresh ดีกว่า ขออภัย นะครับ อ๋อนี่ระบบความร้อนนะครับ ดูดลมเย็นเป่าลมร้อน เรื่องของ cooling ไว้ใจ MSI อยู่แล้วนะครับ หน้าจอ ถือว่าเป็นหน้าจอที่ดีแล้วกัน Quad HD Plus 240 Hz นะครับ คีย์บอร์ด RGB 24 โซนนะครับ มีระยะกด 1.7 มิล ปุ่ม WASD แบบขนาดเรียกว่าโปร่งแสง แล้วก็ปุ่มทิศทางก็ใหญ่ด้วย มีnumpad มาให้นะครับ แรม DDR5 SSD Gen 4 ปกติเนาะอันนี้นะครับ แล้วก็พอร์ตเชื่อมต่อด้านหลังมี HDMI ช่องต่ออะแดปเตอร์นะครับ ด้านซ้ายก็จะมีช่องต่อ USB Type A 1 ช่อง แล้วก็ USB Type C นะครับ ที่รองรับแบบ ทั้งข้อมูลได้ แล้วก็ DP DisplayPort แล้วก็ต่อ ชาร์จไฟกลับเข้าได้ทางตัว Power Delivery นะครับ ก็คือ Full Function ด้านหลัง เอ้ย ด้านอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันเนาะ มี LAN RJ15 ด้านหลัง แล้วก็ USB Type A 1 ช่อง Kensington Lock แล้วก็ USB Type A 1 ช่องนะครับ แล้วก็ช่องต่อไฟละไม ก็เสียดายเนาะที่ไม่มี Thunderbolt นะ แล้วก็ไม่ได้มีพวก Card Reader ถ้ามีเนี่ยก็คือ มันจะ perfect มาก ๆ เลยนะครับ ระบบเสียงเป็น High Res Audio ซอฟต์แวร์เป็น Nahimic นะครับ การเชื่อมต่อ Wi-Fi 6E นะครับ มีเว็บแคมชัตเตอร์ แต่เว็บแคมก็แค่ 720p มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ ถือว่าพอได้แล้วกัน มาดูพวกสเปคอื่นๆกันดีกว่านะครับ แรมเนี่ยบอกไว้แล้วว่ามี 2 สล็อตอัพได้ 96 กิกะไบต์นะครับ ส่วน SSD มี 2 สล็อตนะครับว่ามีอยู่แล้ว 1 เท เราสามารถซื้อ1เทราไบต์มาใส่ได้เลยทันทีนะครับ เนี่ยเว็บแคมนะครับ เป็นแบบ HD 720p ก็เสียดายนิดนึงเนาะ Wi-Fi 6E Bluetooth 5.3 นะครับลำโพงก็อาจจะธรรมดานิดนึง 2 วัตต์ 2 ตัวนะครับ แต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแหละ แบตเตอรี่ 4 เซลล์ 90 วัตต์อาวอะแดปเตอร์ 240 วัตต์นะครับ ความบาง 21.8 มิล ถึง 27.9 มิล ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้บางแล้วกัน แต่ก็ไม่ได้หนาเทอะทะนะครับ น้ำหนัก 2.5 กิโลกรัม สีสันชื่อว่า Core Black คราวนี้ผมพามาดูตัว ดีไซน์ไหม แล้วก็เดี๋ยวปิดท้ายที่ตัววิดีโอนะครับ ดีไซน์ เรียกว่าฝาหลังเนี่ยมีความเรียบง่ายดูดีนะครับ ได้รางวัล Red Dot Winner อีกด้วย แล้วก็มีโลโก้ Dragon Shield 1 จุด แล้วก็ตัวพวกฟินเนี่ยจะเป็นสีเงินๆนะครับ ด้านในก็จะเป็นแบบ สีสันแบบลวดลายฉูดฉาด ดูแบบ เรียกว่าน่าจะถูกใจสำหรับคนที่เน้นเล่นเกมเป็นหลักกันแล้วกันเนาะ โดยรวมถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ผมว่าดูดีและก็แตกต่างนะครับ ยังไงถ้ามีโอกาสคงได้มารีวิวตัวเต็มกันอีกทีหนึ่ง แต่ว่าไปแล้วมันก็ถือว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกับตัวซอสนะ ใช้ Form Factor ร่วมกัน แต่ว่าตัวซอสเนี่ย มันจะเป็น CPU Core i Gen 4 HX แต่ถ้าเป็น Pulse เนี่ยจะเป็น Core Ultra นะครับ ต้องเลือกสายเอา แต่นั่นมันจะมีเป็นตัวซอสจะเป็นหน้าจอ Full HD Plus เนาะ ไม่ใช่ Quad HD Plus แบบนี้ พูดตรงๆคือหน้าจอตัวนี้ดูเทพกว่า ดูดีกว่านะครับ ท้าที่ตัววิดีโอไหม นะครับ ผ่าน YouTube นี่แหละ แต่ว่าเน็ตผมเร็วไหมเนี่ย ทีหนึ่งนะ ต้องขอไปด้วยถ้าเน็ตไม่เร็ว อ่ะ ดูหน้าผมก่อนแล้วกันนะครับ ก็เรียกว่าถ้าใครมองหาโน้ตบุ๊ก Gaming Sizing 16 นิ้ว สเปค Intel Core Ultra ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีได้ เพราะว่านึกจริงๆแล้วเนี่ย โน้ตบุ๊กที่เป็น Gaming อะนะ เอาแบบ Gaming จริงๆนะ แล้วเป็นจอ 16 นิ้ว CPU Core Ultra นะครับ RTX เนี่ย ก็ไม่ได้มีเยอะนะ ถ้าเป็น MSI ก็เป็น Stealth 16 AI Studio ใช่ไหม ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็จะมีROG Zephyrus G16 นะครับ Acer มีไหม Acer ไม่มี ยังไม่มา มันจะเป็นตัว Predator Titan นะครับ จะมาเปล่ายังไม่รู้เลย HP มีแค่ตอน 14 ที่เป็น Omen Transcend 14 นะครับ ตัว 16 จะไม่ใช่ จะเป็น Core i G14 HX ไม่มีแล้วปะ ถ้าเป็น Gigabyte Aura 15 ไม่ใช่ 16 ไง Lenovo ไม่มี โอเค ดูวิดีโอดีกว่านะครับ ช่วงท้ายแล้ว ปึ๊บ ตอนนี้จะเป็น ratio 16:10 นะครับ เดี๋ยวไม่สมว่าเป็น Golden Ratio ไง ก็หวือหวานะครับ มีความแบบ ดูแบบฉูดฉาดนะครับ แต่ก็เป็นในส่วนของตัวพวก Animation บ่งบอกถึงตัว CPU การ์ดจอ เทคโนโลยีการแสดงภาพ AI นะครับ แล้วก็พวกตัว หน้าจอว่ารองรับการเล่นเกมทำงาน Entertainment ได้หมดแหละ Perfect แล้วก็คีย์บอร์ดโดดเด่นนะ 24 โซนนะครับ ไม่เหมือนชาวบ้านเขา พวก RAM SSD ก็ถือว่าจัดเต็มมีแบบอย่างละ 2 สล็อต ระบบ Cooling ก็ดีเหมือนเดิมนะครับ ก็เหมือนกับเขา present ด้วยการที่เป็น นักรบ อวกาศออกแนวแบบนักรบมังกรนะครับล้อไปกับตัว MSI ไงที่เป็นมังกรนะครับ ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ดูดีนะเอาวัสดุเป็นฝาหลังเป็นโลหะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ส่วนตัวข้างในจะเป็นพลาสติกเกรดดี แต่ส่วนตัวผมก็ถือว่า finishing นะครับการประกอบโดยรวม MSI เนี่ย ไว้ใจได้อยู่แล้ว ส่วนตัวผมอยากรีวิวตัวนี้มากเลยนะ ถ้าเลือกได้อะณวันนี้เลยนะ เอาแบบถามณตอนเนี้ย ผมยังรีวิวไม่ครบนะ แต่ถ้าให้เลือกผมชอบตัวนี้สุดเว้ย ผมว่ามัน ดูกลมกล่อม แล้วก็เป็น Intel Core Ultra ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับ MSI Pulse 16 AI สเปค Intel Core Ultra 9 การ์ดจอ 4060 อนาคตไม่แน่ใจว่าจะมีสเปคอื่นๆเพิ่มเติมมาหรือเปล่า อาจจะเป็นการ์ดจอ 70 หรือเปล่า แต่ราคาก็อัพกว่านี้เนาะ หรือว่าเป็น Core Ultra 7 หรือเปล่า ราคาอาจจะถูกลงกว่านี้นิดนึง นะครับ แต่ส่วนตัวผมว่าต้องเป็น Core Ultra 9 เพราะว่าวัตต์เนี่ยมันจะวิ่งอยู่ที่ 45 วัตต์นะครับ ถ้าเป็นพวก Core Ultra 7 วัตต์จะน้อยกว่านี้ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนมีความเห็นอย่างไรก็สามารถ แชร์ คอมเมนต์กันได้ ยังไงก็ฝากไลค์ Follow นะครับ Subscribe กันด้วยทั้งบน Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ รายการนวุฒิวัน AdminPong ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ